วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ หลายๆคนมีแผนนะคะ ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ อยากจะเดินทางไปไหว้พระทำบุญหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในวันนี้คุณมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่านะคะ ได้เจอเพื่อนนะคะ ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ อาจจะมีนัดกันนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบหมอนะคะ โดยไม่ได้ตั้งตัวนะคะ ใครที่รองานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนนะคะกำลังอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ รองานอยู่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนของคุณให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีแดงนะคะ สีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สองเก้าหนึ่งนะคะ สองเก้าหนึ่งนะคะ สองเก้าหนึ่งหกนะคะ สองเก้าหนึ่งหก ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ